ซุมเจ้าพาเดี๋ยวไปซิเลอมื้อนี้น่ะ
โอ้ผู้กันมาเที่ยวเที่ยวเขื่อนน้ำพุง
<laughs> เอ้อเคิ้นพี่เลอบ่บ่เฮอถือเด้อ
เขื่อนคำค่า
เตือนคำค่า
แต่ว่าภาษากลางเขาจะถามว่าเขาไม่เรียกว่าเขื่อนคำขานะที่จริงแล้วเขื่อนน้ำพุงตัวนี้นะ
เออเขาเอิ้นพืเขื่อนน้ำพุ่งบ่
อ้าว เขาเอิ้นเขื่อนน้ำพุง แต่ว่าบ้านเราเอิ้นเขื่อนคำขาเขื่อนคำขาบ้านหน้าคำขา
บ่เอามองมองหันมองเกาะกลางมองหันน่ะเอ็ดพี่เลอ
พระได้น่ะนะเป็นพระนี่น่ะเป็นวัด
เป็นสำนักสงฆ์บ่
เออสำนักสงฆ์
โอ้
แต่เพิ่นเอ็ดแพร่ไว้ให้เด็กน้อยไปดินน่ะมีเด็กน้อยมาดินอยู่หั่น
เอาคันคันสิห้ามไปห้ามไปแนวเลอหนังเลออย่างเดียวบ่
กันก็มี กันก็มีฮู้จักว่าเพิ่นจักใส่แบบใดไปนี่ลัดไปวัดนี่
มันก็เปิดอยู่ตรงนี้
แต่ได้ยินเขาว่าเฮามาหลายเทื่อแล้วได้เคลื่อนตัวนี้นะเฮามาหลายเทื่อแล้วนี่เทื่อที่สามแล้ว เขาว่าตัวนี้เป็นวัด
นี่หนูจะนวด
อ๋อคันคันละมาน่ะมาแนวเลอหม้องนี้น่ะ
กันมานะตอนนั้นน่ะ เขาป้าพ่องเขาไอแอดมาตรการ เขาละพาเที่ยวมาล้างแพ
บ่คันคันคันละมาน่ะละมาแนวเลอแม่แม่
ฮะ
คันละมาน่ะมาแนวเลอ
มาในเทศกาล
มา มาเส้นใดถนนน่ะ
ถนนน่ะก็มาบ้านเล่าขุมมั่นมานี่ละบ้านเล่าขุมมั่นแล้วก็มาแว่
อืม
เลย
โอ้อันนี้น่ะเป็นเป็นพื้นที่ของอำเภอหนองพอกบ่
หนองพอก
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
เออแต่ว่าคันมาทางหนองพอกต้องมาแว่ที่แยกเล่าขุมมั่น เอ
<laughs>
อถ้าเรา
มันก็ขับรถบ่โดนดอกเนาะคันมาเที่ยวกะ
จะถามใครก็ได้ว่าคำขาไปทางไหนเขื่อนคำขาไปทางไหนเขาจะบอกเขารู้กันหมดแหละแถวนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของหนองพอก
อืม แต่เสียดายช่วงนี้มันโควิดเนาะ
เออโควิดก็เลยมีได้ผู้มาเที่ยวได้แบบนี้น่ะ
โควิด
เดี๋ยวนี้เขาห้ามเขามีเฮือมาเที่ยวเขามีเฮือลงเพ่เขาบอกมีเฮือหมูสุ่มเดียว เขาย่านโควิดเพราะว่ายุคนี้ยุคโควิดระบาด เออ
โอ้เป็นตาห้ามไปอยู่ได้คันมีเลออะ
แต่ว่า
มองหันไหม
กันเคยได้ยินว่าสำนักสงฆ์ตัวนี้นะ
รถยังไม่ปิด
ปิดได้ยังไงก็พี่อยู่ตรงนั้นพี่ต้องถาม
<laughs>
ขี่เลยแล้วมันมา
แจ้งอยู่ตรงนี้
ถ้าละขี่เลยด้วยนะฮะมาหาเลยจอด
โอ้แพร่หลายเนาะมองทางพุ้นนะ
เออ
กันก็มีหูจักหรือว่าทางฝั่งทางนั้นน่ะมันเป็นเขาติดกับเขาบ่ย่า
เออ
อาจจะมีถนนเฮาฝั่งทางผลเนาะ
สิเลอมองมองทางเลอเป็นทางผ่านน้ำย้อยนะซี้เขาเบิ่งดู
ผาน้ำย้อยต้องเลยไปพุ้นเด้ไห
บ่
เลยขึ้นไปพุ้นเลยผาน้ำย้อยนะ
เลยไปทางพุ
แม้นเลยบ้านเราคุมมันขึ้นไปปุ๊บผู้แถวนี้มีแม้นผู้ผาน้ำย้อยได้
บ่
แม้น
โอ้กันหลงคันว่าซื่อนั่นน่ะ
อันนี้คนละผู้อันนี้นะเป็นผู้แถวเขื่อนน้ำพุงแถวบ้านนาคำค่า
เอา
นะคนละอย่างคนละมอง แต่ว่าบ้านเฮามันภูเขาหลายไง
โอ้โหมันร้อนนะคะ
มันก็เลยสวยเนี่ยดูวิวสิ
แต่สวยจริงๆเนาะ
สวยงามแล้ว
อ้าววิวสวยมาก
แล้วยังมาช่วงนี้คือแบบสวยอะ
มันก็มีวัดวัดนี่
อ่าก่อนนี้เราเคยมาเที่ยวนี่นั่งแพตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้มันโควิดยุคโควิดเขาไม่ให้มานั่งแพแล้ว
มันร้อน จะลงมาทำไม
ก่อนนี้ถ้าเรามาเนี่ย เราจองคิวไม่ทันก็คือขึ้นแพไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
โอเค ไปเราไปไหว้พระต่อดีกว่า
อย่าไปบิดกุญแจรถนะ